โอ้โห เอาวัตถุดิบก่อนเลยนะครับผมไม่รู้ว่าคอลลาเจนอื่นๆเนี่ยมาจากไหน แต่อาบาโลนคอลลาเจนนำหอยเป๋าฮื้อมาสกัด แล้วหอยเป๋าฮื้อเนี่ยมาจากประเทศฝรั่งเศสอีกพรีเมียมสุดๆ ลองนึกดูครับ เพราะว่าเขาเอาหอยเป๋าฮื้อเนี่ยนะครับมาสกัดเนี่ยนะครับจนได้ Undenature Collagen ซึ่งไม่เหมือนกับคอลลาเจนอื่นๆ ที่เป็น bipeptide tripeptide อะไรอย่างนี้ อันนี้เนี่ยผมบอกเลยนะครับมันทำงานได้ 2 ข้อพร้อมๆกัน คือ 1 เข้าไปซ่อมแซมและเสริมความแข็งแรงของ ข้อเข่า ผิวพรรณของเราอันดับ 1 อันดับที่2เนี่ยนะครับมันเข้าไปในร่างกายของเราแล้วกระตุ้นให้ร่างกายของเราสร้างคอลลาเจนใหม่ขึ้นมา มันไม่มีส่วนผสมอะไรอื่นๆมาเจือปนอีกเลย ซึ่งนั่นแหละครับมันสิ่งที่ดีมาก ซึ่งร่างกายของเราเนี่ยนะครับจะสามารถที่จะนำไปใช้งานได้อย่างรวดเร็วทันทีที่บริโภคเข้าไป ก็ต้องบอกนะครับว่าเมื่อเช้านี้ก่อนออกจากบ้านภรรยาผมก็ทักว่าผมหล่อขึ้นนะครับ ริ้วรอยที่มีอยู่บนใบหน้าเนี่ยนะครับมันก็ดูจางลงนะครับ แล้วมันก็เติมความกระจ่างใสให้กับผิวเราได้โดยธรรมชาติ ทานซะอาบาโลนคอลลาเจนคุณจะเห็นความแตกต่างชัดเจน